รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 11 แนวทางเอาตัวรอดแบบคนฉลาดเขาทำ ท่านผู้ฟังครับ และหากจะกล่าวถึงสังคมของเราในยุคปัจจุบันนี้ มันก็มีความน่ากลัว ทั้งก็ยังมีการแข่งขันกันในเรื่องต่างๆมากมาย แต่ก็จะมีสักกี่คนที่จะเอาตัวเองให้รอด ท่ามกลางสังคมที่แข่งขันกันแบบนี้ ฉะนั้นในวันนี้ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพิจารณาถึงวิธีการและแนวทาง ของคนที่เขารู้จักเอาตัวรอดเป็นนั้น เขาทำอะไรแบบไหนอย่างไรกันบ้าง และก็มีให้ได้พิจารณากันทั้งหมด 11 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ก็คือคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง นั่นก็เพราะว่า คนที่เขาฉลาดส่วนใหญ่นี้ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นปัจเจกบุคคล ซึ่งก็คาดเดาได้ว่า พวกเขาก็อาจจะใช้เวลาเหล่านั้นขบคิดคำถามหรือบางเรื่องที่ตัวเองกำลังสนใจ หรือสิ่งที่มีความสัมพันธ์ในชีวิตจริง ที่หลายครั้งเราก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ในเวลาที่อยู่คนเดียวนี่แหละครับ ข้อที่ 2 รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ก็คือคนที่ไม่กลัวที่จะพูดว่าฉันไม่รู้ และก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ก็เพราะว่าคนที่เขาไม่ฉลาด เขาก็จะประเมินความสามารถของตัวเองสูงกว่าความเป็นจริงมาก และจากผลการทดลองก็ได้ระบุไว้ว่า นักเรียนกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำที่สุด จากการที่ได้ลองทำข้อสอบประเมิน คำตอบที่ตัวเองจะตอบถูกนั้น ก็มีเพียงแค่ 50% แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั้น นักเรียนกลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุด เขาก็ได้ประเมินไว้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากกว่าครับ ข้อที่ 3 ปรับตัวและยืดหยุ่น ก็เพราะว่าคนที่เขาฉลาดนั้น เขาก็มักที่จะมีความยืดหยุ่น และก็สามารถที่จะปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆ โดยที่เขาก็ไม่หวั่นไหวกับความไม่ชัดเจนหรือข้อจำกัดใดๆ และก็มีผลงานวิจัยในด้านจิตวิทยาออกมาสนับสนุนว่า สติปัญญาก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ครับ ข้อที่ 4 เปิดกว้าง ก็เพราะคนที่เขาฉลาด เขาก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองเมื่อมีโอกาสหรือไอเดียใหม่ๆเข้ามา เขาก็มักที่จะมองหาทางเลือก แล้วก็ชั่งน้ำหนัก เพื่อที่จะหาเหตุผลที่ดีที่สุด คนเหล่านี้ก็จะเกลียดการยอมรับอะไรง่ายๆ ก็เพราะว่าเขาจะหาคำตอบจนกว่ามันจะมีหลักฐานที่ยืนยันได้จริงๆเท่านั้นครับ ข้อที่ 5 ใคร่ครวญกับคำถามที่มันยากๆ ก็เพราะว่าคนฉลาดนี้ เขาก็มักที่จะมีคำถามเกี่ยวกับจักรวาลและความหมายของชีวิต พวกเขาก็จึงมักที่จะกระวนกระวายกับเรื่องเหล่านี้ ที่ก็อาจจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง ก็เพราะว่าปราชญ์คนสำคัญสำคัญทั้งหลายในโลกนี้ เขาก็ล้วนแล้วแต่ตั้งคำถามพื้นๆกับคำถามที่ว่าชีวิตคืออะไรนี่แหละครับ ข้อที่ 6 มีวินัย และความมีวินัยหรือความสามารถในการควบคุมตัวเอง ก็มีความเกี่ยวข้องกับความฉลาด และจากการศึกษาทดลอง ในปี 2009 ก็ได้มีผู้ร่วมทดลอง เลือกระหว่างการได้รับเงินจำนวนหนึ่งทันที หรือรอรับเงินก้อนใหญ่ภายหลัง และผลก็ปรากฏว่า กลุ่มผู้ร่วมทดลองที่เลือกจะรอรับเงินก้อนใหญ่ในภายหลังนั้น เขาก็มักที่จะทำคะแนนในการทดสอบสติปัญญาได้สูงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เลือกจะรับเงินในจำนวนหนึ่งในทันที ข้อที่ 7 มีความสนใจใคร่รู้อยู่ตลอดเวลา และนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาก็เคยพูดถึงตัวเองไว้ว่า ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมีความสามารถพิเศษอะไรเหนือไปกว่าใครเลย ผมก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่มีความสนใจใคร่รู้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง และก็มีงานวิจัยฉบับหนึ่งที่ตีพิมพ์ในปี 2016 ที่ระบุไว้ว่า การได้เปิดโลกในวัยเด็กสัมพันธ์กับความสนใจใคร่รู้ในตอนโตเป็นผู้ใหญ่ ข้อที่ 8 ก็คือคนที่หมั่นคอยเอาใจใส่คนรอบข้าง ก็เพราะว่าคนที่เอาใจใส่เรื่องความต้องการ ความรู้สึกของผู้อื่น และทำในสิ่งที่คนเหล่านั้นต้องการ ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ขณะเดียวกันนั้น ความฉลาดทางอารมณ์นี้ ก็ยังหมายถึงความสนใจที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้คนใหม่ๆ และก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากคนที่ได้พูดคุยด้วยครับ ข้อที่ 9 มีอารมณ์ขัน ก็เพราะว่าคนที่มีอารมณ์ขันส่วนใหญ่นั้น ก็มักจะเป็นคนที่มีความฉลาด และก็มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งที่ได้ระบุไว้ว่า คนที่สามารถทำคะแนนในการเขียนบรรยายการ์ตูนตลกได้สูงๆได้เยอะๆ ก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดด้านการใช้ภาษา ขณะเดียวกันนั้นก็มีงานศึกษาอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ระบุไว้ว่า นักแสดงตลกส่วนมากนั้นก็มักที่จะทำคะแนนความฉลาดทางด้านภาษา ที่สามารถทำได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปครับ ข้อที่ 10 รู้จักที่จะผัดวันประกันพรุ่ง และก็มีคนฉลาดส่วนหนึ่งที่เขาจะผัดวันประกันพรุ่งจากงานที่เขาได้ทำเป็นประจำหรือได้ทำซ้ำๆในเวลาที่เขาได้พบกับเป้าหมายหรือสิ่งที่มีความสำคัญกว่า และก็มีนักจิตวิทยาท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า นี่ก็คือหัวใจของการสร้างสรรค์นวัตกรรมเลยก็ว่าได้ ก็มีตัวอย่างครับ ก็อย่างเช่นเมื่อสตีฟ จ็อบส์เขาต้องการความเป็นไปได้ใหม่ๆ เขาก็จะใช้เวลาไปกับการถกเถียงเพื่อที่จะหาไอเดียที่มีความแตกต่าง และก็พร้อมจะหันหลังให้กับไอเดียพื้นๆ หรืออะไรที่คนอื่นๆก็สามารถจะเดาได้ครับ ข้อที่ 11 สามารถเชื่อมโยงความคิดในเรื่องต่างๆได้ ก็เพราะว่าคนที่เขามีความฉลาดนี้ เขาก็จะสามารถมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะว่าพวกเขาสามารถเชื่อมโยงความคิดจากเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันได้ ก็ขอยกตัวอย่าง ก็อย่างเช่นว่า ซาซึมิกับแตงโมนี้มันมีความเหมือนกันตรงไหน และคำตอบก็คือ ทั้งซาซึมิและแตงโมนั้น สองอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องปรุงสุก และก็ต้องกินตอนที่มันดิบและเย็นเหมือนกัน มันก็ถึงจะอร่อยครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ที่มีความเกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องเตือนสติ ที่มีชื่อเรื่องว่ารอยตะปูของพ่อ ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็ได้กล่าวถึงเด็กคนหนึ่งที่เขามักจะแสดงอารมณ์ออกมาทางสีหน้า ที่ก็มักจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีนัก พ่อของเด็กน้อยก็จึงได้ให้ตะปูกับเขาไปหนึ่งถุง จากนั้นก็ได้บอกกับเขาไปว่า ในทุกๆครั้งที่ลูกรู้สึกโมโห โกรธใครก็ตาม ให้ตอกตะปูหนึ่งตัวไปที่รั้วหลังบ้าน แล้ววันแรกก็ได้ผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นก็ได้ตอกตะปูเข้าไปที่รั้วหลังบ้านมากถึง37ตัว จากนั้นเมื่อผ่านไปในแต่ละวันก็จึงค่อยๆลดจำนวนลงไปเรื่อยๆ แต่ละวันที่ค่อยๆผ่านไปนั้นจำนวนตะปูที่ตอกกับรั้วหลังบ้านก็ค่อยๆลดลงตามลงไปด้วย และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเด็กน้อยมีความรู้สึกว่าการที่เขารู้จักควบคุมอารมณ์ให้มันสงบ มันก็ง่ายกว่าการตอกตะปู แล้วหลังจากนั้นเด็กน้อยก็พบว่าตัวของเขาเองก็สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ดีขึ้น รู้สึกว่าใจเย็นมากขึ้นกว่าเดิม เขาก็จึงได้ตัดสินใจเข้าไปพบกับพ่อแล้วก็บอกกับผู้เป็นพ่อของเขาไปว่า เขาสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แล้วในตอนนี้ก็ไม่เหมือนกับแต่ก่อนอีกแล้ว ผู้เป็นพ่อก็ได้ยิ้มและก็บอกกับลูกชายไปว่า ก็หากว่าเป็นเช่นนั้นจริง ลูกก็จะต้องพิสูจน์ให้พ่อได้รู้โดยในทุกๆครั้งที่ลูกรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ก็ให้ลูกไปถอนตะปูออกจากรั้วหลังบ้านทีละหนึ่งตัวผ่านไปวันแล้ววันเล่าเด็กน้อยก็ค่อยๆถอนตะปูออกทีละตัว จนกระทั่งในที่สุดตะปูก็ได้ถูกถอนออกจนหมด ในตอนนี้เด็กน้อยก็รู้สึกดีใจมากๆก็จึงได้รีบวิ่งไปบอกกับผู้เป็นพ่อว่า ผมสามารถทำได้แล้วครับ แต่พ่อก็ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่จูงมือของลูกของเขาออกไปยังรั้วหลังบ้าน แล้วก็บอกกับลูกไปว่าทำได้ดีมากและเจ้าก็จงมองกลับไปที่รั้วนั่นสิเจ้าเห็นไหมว่ารั้วนั้นมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันไม่เหมือนกับที่มันเคยเป็นดังนั้นก็ขอให้ลูกจงได้จำไว้ ว่าเมื่อไรก็ตามที่เจ้าได้ทำอะไรลงไปโดยเฉพาะได้ใช้อารมณ์กับสิ่งนั้นมันก็จะเกิดเป็นรอยแผลต่อให้ใช้คำพูดว่าขอโทษสักกี่ครั้ง มันก็ไม่อาจที่จะลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นได้ แต่ก็ขอให้ลูกจงได้ฝึกใช้คำว่าขอโทษเอาไว้เสมอ และก็จงจำเอาไว้ให้ดีว่า ไม่ว่าเราจะไปเพิ่มรอยตะปูให้กับใครหรือใครมาเพิ่มให้กับเราก็ตาม ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม รอยร้าวที่มันได้เกิดขึ้นกับเขา มันก็อาจจะไม่มีวันลบเลือนได้ และก็ขอให้ลูกจงได้ทบทวนเอาไว้ให้ดีว่าก็มีอยู่3สิ่งในโลกใบนี้ที่เมื่อผ่านไปแล้วมันก็ไม่สามารถจะกลับคืนมาได้ ก็คือคำพูดเวลาและโอกาส เพื่อนที่ดีนั้นก็เหมือนกับอัญมณีที่ก็มีค่าที่หายากเป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้คอยที่จะให้กำลังใจ และร่วมยินดีเมื่อเราพบกับความสำเร็จเป็นคนที่คอยปลอบใจเมื่อยามเราเศร้า เราก็จงได้แสดงให้เขาได้เห็นว่าเราก็ห่วงใจเขาขนาดไหนสิ่งที่สำคัญเลยนั้นก็ให้เรารู้เท่าทันความโกรธในทันทีที่มีสติรู้ทันก็ให้รีบปล่อยวางอย่างน้อยๆมันก็จะหยุดการตอกตะปูใส่คนอื่นได้ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ทุกท่านได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง จงดีให้ได้อย่าพ่ายเพราะคำวิจารณ์ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าถามว่าคนที่ชอบด่าชอบว่าชอบวิจารณ์เรานั้นตั้งแต่เล็กจนโตคือใคร โดยมากแล้วถ้าถามถึงคนใกล้ตัวก็คือพ่อและแม่ แต่จะมีพ่อแม่สักกี่คนกันล่ะครับที่ก็ไม่อยากให้ลูกของตัวเองได้ดี ตอนที่เรียนหนังสือใครที่คอยด่าคอยว่าและคอยวิจารณ์เรามากที่สุดก็แน่นอนครับว่าคนคนนั้นก็คือคุณครู แล้วจะมีครูสักกี่คนกันล่ะครับที่ไม่อยากให้ลูกศิษย์ของตัวเองเจริญก้าวหน้า ก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับคนที่ด่าคนที่ว่าและคอยวิพากษ์วิจารณ์เราในวันนี้ถ้าเราได้ลองมองไปในอีกแง่มุมหนึ่งเขาก็คือคนที่คอยยกระดับความสามารถและเสริมสร้างให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั่นเองครับ เมื่อเราคิดได้เช่นนี้ก็จะทำให้เราไม่น้อยเนื้อต่ำใจคอยดูถูกดูแคลนตนเอง ไม่หมดกำลังใจไปตามคำวิพากษ์วิจารณ์ของเขา คิดเสียว่าพวกเขาก็ต่างมีพระคุณคำวิจารณ์ก็มักที่จะเป็นความจริงที่อีกฝ่ายเขาได้มองมาจากมุมข้างนอกก็มักที่จะมองเห็นได้ คำวิจารณ์ก็คือการเสริมสร้างอย่างแท้จริง คำวิจารณ์ก็สามารถที่จะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติแก่เราได้คำวิจารณ์ก็จะกลายเป็นของขวัญอันล้ำค่าถ้าทำให้เราได้รู้ถึงข้อบกพร่องของตัวเอง คำวิจารณ์และความคิดเห็นที่ต่างก็เป็นเสมือนกับยาดีที่ก็อาจจะขมปากเป็นคำดีที่ขัดหูแต่มนุษย์ทุกคนก็ต่างชอบคำพูดที่ไพเราะเสนาะหูคนเราโดยมากนี้ก็ล้วนแล้วแต่ชื่นชอบคำชื่นชมคำสรรเสริญด้วยกันทั้งนั้น เมื่อใดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ค่อยจะมีใครที่เป็นสุขกันหรอกครับ แต่ทว่าในอีกด้านหนึ่งของคนที่เขาทำหน้าที่วิจารณ์นั้น เขาก็ย่อมที่จะรู้ดีครับว่ากำลังสร้างเรื่องไม่สบายใจให้อีกฝ่ายหนึ่ง ดังนั้นคนที่กล้าด่าและกล้าวิจารณ์เรา เขาก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของคนที่หวังดีเขาก็คือคนที่มีพระคุณและก็ขอฝากเอาไว้ว่าก็จงดีให้ได้อย่าได้พึ่งพ่ายแพ้เพราะคำวิจารณ์ครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ